เมืองเจียง ฉันเฉียวซือม่านกลับมาแล้ว ฉินมู่อุยเฉียวซือหยา ความลำบากที่ฉันได้รับเมื่อ7 ปีก่อน ฉันจะเอาคืนให้หมด
มันในที่สุดเธอก็กลับมาแล้ว คิดถึงเธอจัง จะบอกอะไรให้นะ คนพวกนั้นน่ะไม่รู้ว่าได้ข่าวเธอจะกลับประเทศมาจากไหน ตั้งแต่เมื่อคืนโทรศัพท์ฉันสายเข้าแทบระเบิดเลย
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
นาซูคงไม่ใช่ครึ่งหนึ่งที่จริงเป็นคนตามติดนะใช่ไหมครับ
ใส่ร้ายกันนี่ก็เพื่อนฉันคือหมอโจเซลินผู้เชี่ยวชาญด้านสมองระดับท็อปของโลกนี่นา พวกเขามาต่อแถวให้รักษาก็สมควรแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาละลำบากเธอแล้วเดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันเธอเลือกฉันจ่ายเอง
ขอบคุณนะที่รัก
นาซูขี้ประจบจังเลย
เธอว่าอะไรนะ
นาซูท่านนะทรมานผมอีกผมจะฉี่ราดกางเกงแล้วนะ
งั้นรีบไปสิเราอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
เฉียวซื่อม่าน เธอยังไม่ตายอีกเหรอหรือว่าเธอไปอ่อยหมอจนยื้อชีวิตกลับมาได้ เป็นคนดีเหมือนแม่ของเธอจิ้งจอกช่างยั่วเที่ยวหลอกล่อผู้ชายไปทั่ว
เฉียวซื่อหยาถ้าเธอยังก่อกวนไม่เลิกฉันก็ยินดีที่จะสอนเธอว่าคนควรทำตัวยังไง
อย่าไปถือสาพวกขยะชอบวางก้ามเลย เราต้องอยู่รอหมอโจเซลินอีกนะถ้าเธอมาเห็นเข้า
หมอโจเซลินเหรอ
ดูเหมือน7 ปีมานี้เธอใช้ชีวิตได้ไม่เท่าไหร่เลยนะแม้แต่หมอชื่อดังอย่างหมอโจเซลินก็ยังไม่รู้จัก
เธอน่ะ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ยายบ้านนอกคนหนึ่ง หมอโจเซลินฝีมือการรักษายอดเยี่ยมขอแต่อาอุยเชิญหมอโจเซลินมาช่วยรักษานายท่านฉินได้สถานะของเขาในตระกูลฉินก็จะสูงขึ้นไปอีกพอนายท่านฉินตัดสินใจเลือกทายาท เขาก็มีโอกาสชนะฉินอี้เฉิงได้ทั้งตระกูลฉินมาครอบครองและพวกเราก็จะอยู่ในจุดที่ทำให้มีวันเอื้อมถึงได้
ตระกูลฉินของพวกคุณ จะเชิญหมอโจเซลินมาได้ ฉันขอเตือนเธอนะอย่าพูดโอ้อวดไปเลย จะได้ไม่ขายขี้หน้าตอนจบ
ผู้หญิงอย่างเธอ ไม่เจอกันไม่กี่ปีปากดีขึ้นเยอะเลยนะ คอยดูนะฉันจะฉีกหน้าเธอเอง เฉียวซื่อม่าน เธอกล้าตีฉันเหรอ
เฉียวซื่อหยา เรายังไม่ได้คิดบัญชีเรื่องเมื่อ7 ปีที่แล้วกันเลยนะตบครั้งนี้เป็นแค่ดอกเบี้ย
เธอฉันจะฉีกหน้าซื่อๆของเธอซะ
คุณชายเก้า พี่เก้ามาได้ยังไงครับ พี่มาเชิญหมอโจเซลินให้เสียวเจอใช่ไหมครับ ผมไปสอบถามมาแล้ว ซูซานอุ๋ยคนนี้เป็นตัวแทนในประเทศของหมอโจเซลิน
พี่เก้าเป็นคำที่ลูกนอกสมรสอย่างนายสมควรเรียกเลย เรียกคุณชายเก้า เอาตัวเธอไป
พวกคุณคิดจะทำอะไร
คุณชายเก้า ผู้หญิงคนนี้เป็นคนสร้างปัญหาทั้งหมด เจตนามุ่งร้าย ไม่อย่างนั้น พวกเราคงเชิญหมอโจเซลีนมาได้นานแล้ว
คุณกำลังขัดขวางธุระของตระกูลฉิน
คนคนนี้ดูก็รู้ว่าแตะต้องไม่ได้ ไม่ได้ ฉันต้องหลอกผู้ชายคนนี้ออกไป ก่อนที่ลูกจะกลับมา ฉันรู้ที่อยู่ของหมอโจเซลีน ปล่อยซูซูไป ฉันจะไปกับพวกคุณเอง
เธอรู้ที่อยู่ของหมอโจเซลีนงั้นเหรอ โม้ให้น้อยหน่อยเถอะ คนบ้านนอกอย่างเธอจะรู้
ทางที่ดีอย่ามาหลอกฉันดีกว่าพาตัวไป
ไม่ต้อง ฉันเดินเองได้
มัน
บอกผมมาว่าโจเซลินอยู่ที่ไหน และผมจะปล่อยพวกคุณไป
นี่คุณขอร้องคนอื่นแบบนี้เหรอ คนไม่รู้คงคิดว่าคุณกำลังลักพาตัวมากกว่า
ถ้าไม่ยอมบอกว่าโจเซลินอยู่ที่ไหน ผมรับรอง ว่านี่จะกลายเป็นการลักพาตัวที่แท้จริง
ฉันขอแนะนำอย่าเสียเวลาเลย เจ้าเซลินมีกฎ ข้อแรกก็คือไม่รักษาคนตระกูลฉินอย่างพวกคุณ
ผมจะคอยดูว่าชีวิตของคุณอยู่ในกำมือผมแล้วคนที่คอยช่วยชีวิตคนอื่นอย่างหมอโจเซลินจะรักษาคนตระกูลฉินไหม
นี่ ปล่อยฉันออกไปนะ นี่ ในที่บ้าๆแบบนี้ไม่มีทางติดต่อชีเป่าๆได้แน่ ชีเป่าๆลูกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
น้าคนนี้เป็นใคร
ซูซอนอีไปไหนแล้ว ลูกคงตกใจมากเลยใช่ไหม ตกใจจนพูดไม่ออกแล้ว
แม่เหรอน้าเป็นแม่ของผมเหรอ
แน่นอนสิ เด็กโง่แม้แต่แม่ก็ไม่รู้จักแล้วเหรอ
ที่แท้พ่อก็ไม่ได้โกหกหนูพ่อพาแม่กลับมาหาหนูแล้วจริงๆ
พ่ออะไรกัน ดูเหมือนว่าลูกจะตกใจกลัวมากจริงๆ เป็นห่วงแม่มากสินะ ไป รีบไป
มัน ผู้หญิงคนนั้น เป็นใครกันแน่
แย่แล้วครับคุณชายผู้หญิงคนนั้นหนีไปแล้วแถมยังพานายน้อยไปด้วย
อะไรนะคนตั้งเยอะแยะแค่เด็กคนเดียวยังดูแลไม่ได้เลยเรียกหลิงจือเซียวกลับมาช่วยกันหาถ้าหาไม่เจอก็ใส่หัวไปให้หมด
ครับ นายน้อยที่สุดก็หานายเจอแล้ว
ผมไม่รู้จักคุณ
คุณชายก้าวเป็นห่วงนายน้อยจะแย่อยู่แล้วพวกเรารีบกลับกันเถอะ
ปล่อยผมนะ ผมจะไปหาแม่
อย่าพูดถึงแม่อีกเลยนะนั่นเป็นข้อห้ามของพ่อนายน้อยนะครับ
ปล่อยนะ
ฉินชีเจอเธอนี่นับวันยิ่งกล้าขึ้นเรื่อยๆนะ
ขอแล้วเอาแม่ผมคืนมานะ
คุณชายก้าวอย่าโกรธเลยนะครับนายน้อยคนตกใจกลัวตอนอยู่ข้างนอกคุณอย่าว่าเขาเลย
ตกใจเหรอฉันเห็นเขาร่าเริงจะตายไปพากลับไปขังไว้
สภาพจิตใจของเสี่ยวเจ๋อไม่ค่อยปกติ ให้เรียกหมอมาดูไหมครับอีกอย่างครอบครัวพวกคุณมีพันธุกรรมนี้อยู่แล้ว
ฉันเรียกนายมาไม่ใช่ให้นายมาสอนฉันว่าต้องเลี้ยงลูกยังไง
หมอโจเซลินคนนั้นเชื่อถือได้เหรอครับ ผมว่าฉินมู่อีกำลังตามหาเธออยู่คนที่เขาตามหาผมไม่วางใจ
วางใจเธอเขายังไม่มีความสามารถที่จะซื้อโจเซลีนได้ มา ช่วยจัดการเรื่องนี้ให้ฉันก่อน
เฉียวซือม่าน นักเรียนหัวกะทิวิทยาลัยเซนต์แมรี่คนรักของคุณเหรอ
ผู้หญิงคนนี้เกี่ยวข้องกับโจเซลีนนายลองหาทางให้โรงพยาบาลตระกูลหัวเชิญเธอไปเป็นหมอแผนกสมอง
แต่ว่าเธอเป็นแพทย์แผนกหัวใจ
แต่โจเซลีนเรียนแผนกสมอง
คุณสงสัยว่า ได้ครับผมจะไปหาหัวอีกแล้วกันแค่คุณบอกต้องการอะไรเธอไม่มีคำว่าไม่แม้แต่คำเดียว
อ้าว
อ้าว
เฉียวซือม่าน ฉันนึกว่าคุณชายก้าวจับเธอยัดลงกระสอบและโยนลงแม่น้ำไปแล้วซะอีก
หลีกไป
คนอย่างเธอคู่ควรที่จะมาในที่หรูหราขนาดนี้เหรอ
คุณผู้หญิงท่านนี้กรุณาใช้คำพูดสุภาพหน่อยนะครับคุณเฉียวเป็นลูกค้าคนสำคัญของเราเธอได้จองวิลล่าในเขตตะวันตกมูลค่า180 ล้านของพวกเราไว้แล้ว
คนอย่างเธอเนี่ยนะ เฉียวซือม่านเธอนี่เสแสร้งจริงๆทรัพย์สินตระกูลเซียวเธอไม่ได้ไปแม้แต่แดงเดียวแล้วทำไมถึงมีเงินเยอะขนาดนี้
นั่นสิคะ เฉียวซือม่านเธอกล้าพนันไหม พนันว่าในบัตรของเธอมีเงินเยอะขนาดนั้นไหม
งั้นเหรอแล้วถ้าเธอแพ้ล่ะ
เธออยากได้ทรัพย์สินตระกูลเฉียวของเรามานานแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าฉันแพ้ บ้านเก่าตระกูลเฉียวฉันยกให้เธอ
ได้เลยทำสัญญากัน เซ็นชื่อสิ ทำไม ไม่กล้าแล้วเหรอ ไม่กล้าก็ไม่เป็นไร ถึงยังไงเราก็เป็นเต่าหดหัวไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งแล้ว
เซ็นก็เซ็นสิถ้าเธอแพ้แล้วก็ ต้องหมอบลงบนพื้นเห่าเป็นหมาให้ฉันฟังแล้วคลานออกจากเขตเจียงอินไปเลย
ได้สิคำไหนคำนั้น
คุณเฉียวนี่บัตรของคุณครับ
ยังจะเสแสร้งอีกทักษะการแสดงดีจริงๆเดี๋ยวเลียนแบบหมาคลานแล้วไม่เหมือนต้องคลานให้ฉันดูใหม่อีกรอบนะ
นี่คือ Black Glass ครับทั่วโลกมีแค่10 ใบยอดคงเหลือในบัตรอยู่ที่ 2,000 ล้านค่าใช้จ่ายครั้งนี้180 ล้านครับ
เป็นไปไม่ได้ อย่าพูดเหลวไหล อ๋อ ฉันรู้แล้ว แกคือนักแสดงที่เฉียวซือม่านเชิญมาใช่ไหม
ผู้จัดการหลิว ผมให้ค่าตอบแทนคุณ2 เท่า คุณต้องเปิดโปงเธอเดี๋ยวนี้เลย
คุณครับ นี่
ถ้า2 เท่าไม่พอฉันให้3 เท่าเฉียวซือม่านไม่มีทางมีเงิน 2,000 ล้านได้ยิ่ง black card เราไม่มีทางเป็นไปได้
ถ้าคุณจะทำแบบนี้อีกผมจะเรียกรปภ.นะ
เธอควรจะโทรให้คนเอาหนังสือรับรองทรัพย์สินมานะหรือว่าเธอจะไปเอามาเอง
นั่นเป็นบ้านเก่าตระกูลเฉียวทำไมฉันต้องให้เธอด้วย
มีหลักฐานเขียนไว้อย่างชัดเจนเธอคิดจะปฏิเสธเหรอเธอ ไม่อยากให้ก็ไม่เป็นไร งั้นฉันก็ทำได้แค่เอาเรื่องนี้ขึ้นศาลแล้วล่ะ
เธออย่าได้ใจเกินไป อย่าลืมนะว่าเธอล่วงเกินพี่ก้าว เรื่องแค่นี้เธอก็ อยู่ในเขตเจียงอินต่อไปไม่ได้แล้ว
นั่นสิ
พวกคุณกล้าขายบ้านให้คนล่วงเกินพี่ก้าวเหรอ ไม่กลัวพี่ก้าวจะไม่พอใจหรือไง สวัสดีครับเฉียวซือม่านใช่ไหมครับผมเป็นผู้ช่วยพิเศษของคุณชายก้าวหลิงจือเซียวครับเฉียวซือม่านเธอจบเหแล้ว คนนี้เป็นเพื่อนสนิทของพี่ก้าวเป็นคนที่เขาเชื่อใจที่สุด เขาจะต้องมาเล่นงานเธอแน่นอน เคารพคุณเฉียวหน่อยครับ คุณชายก้าวให้ผมมาเชิญคุณเฉียวไปทำงานที่โรงพยาบาลเซนต์ปีเตอร์อะไรนะ เธอล่วงเกินพี่ก้าวนะ ตระกูลหัวจะจ้างเธอได้ยังไงผมไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าคุณเฉียวล่วงเกินเขาแล้วก็ อย่าเรียกเขาว่าพี่ก้าวเดี๋ยวชื่อของเขาจะแปดเปื้อน
โรงพยาบาลเซนต์ปีเตอร์เป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศ คนที่เข้าไปได้มีแค่หยิบมือเดียว แล้วคนบ้านนอกอย่างเธอ ก็เข้าไปได้เหรอ
เรื่องที่เธอคิดไม่ถึงยังมีอีกเยอะอย่าลืมเตรียมกุญแจและหนังสือรับรองของบ้านเก่าตระกูลเฉียวไว้ด้วยล่ะ คุณเข้าใจผิดหรือเปล่าฉันเรียนแผนกหัวใจไม่ใช่แผนกสมอง
คุณเฉียวฟังผมก่อน
คุณเฉียวเป็นนักเรียนดีเด่นของวิทยาลัยแพทย์เซนต์แมรี่ ต่อให้เรียนก็เรียนรู้เรื่องอยู่แล้วจริงสิ คุณเฉียวยังเชี่ยวชาญในการปลดล็อกด้วยทำให้คนเปิดหูเปิดตาจริงๆ
ชมเกินไปแล้วค่ะคุณฉินก็เชี่ยวชาญเรื่องการลักพาตัวและสะกดรอยตามไม่ใช่เหรอคะ
คุณเฉียวฉลาดจริงๆ
คุณจะหาอะไรอ่ะ อ๋อโปรแกรมติดตามเหรอ
อย่าทำพังละ
โอเค
ถ้าผมอยากลักพาตัวคุณจริงๆคุณคิดว่าคุณจะยังยืนอยู่ตรงนี้ได้อีกเหรอ
คิดจะทำอะไรกันแน่ คุณไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่ได้ถ้ายื่นมือเข้าไปช่วยเขาตอนนี้คนฉลาดอย่างฉินอี้เฉิงต้องเดาได้แน่ว่าฉันคือโจเซลิน
โรคเก่ากำเริบเหรอผมจะไปติดต่อหัวอิน
อัจฉริยะทางการแพทย์คนนั้นอายุแค่24ก็ได้รับรางวัลทางการแพทย์ถ้าเชิญเธอมาน่าจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรในเมื่อพวกคุณมีคนดูแลแล้วฉันขอตัวก่อนนะ
ก็ต้องเชิญคุณกับคุณชายก้าวไปห้องผู้ป่วยด้วยกันแล้วล่ะครับ
เธอเป็นใคร
จู่ๆคุณชายก้าวก็อาการกำเริบและจับมือคุณเฉียวไว้ตลอดดึงออกไม่ได้จริงๆ
เอาเข็มมา
การฝังเข็มของเธอก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดหัวได้ แต่ก็จะส่งผลกระทบไปถึงสมอง ถ้าหากให้รวมกันกับการสะกดจิต ก็สามารถเปลี่ยนแปลงความทรงจำของคนได้ เรื่องนี้น่าสงสัย ความสัมพันธ์ของตระกูลฉินกับตระกูลฮั่วดีมากไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงฝังเข็มทำร้ายคน หลิงจือเซียวยืนดูอยู่ข้างๆ เขาไม่รู้หรือว่าไอ้ช่างเถอะ ยังไงก็ไม่เกี่ยวกับฉัน อย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องวุ่นวายแบบนี้เลย ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันไปก่อนนะ
มัน
คุณชายเก้าแย่แล้วครับนายน้อยอดอาหารอีกแล้ว
อะไรนะ
เกลี้ยกล่อมยังไงก็ไม่ยอมกินคุณรีบกลับมาเถอะครับ
ก่อนหน้านี้หนีออกจากบ้านตอนนี้อดอาหารอีก ช่างต่อต้านจริงๆ
นายน้อยครับนายน้อยไม่กินข้าวมาทั้งวันแล้วนะครับอย่างน้อยก็กินนิดหนึ่งนะ
ไม่กิน ถ้าพวกคุณไม่ให้ผมเจอแม่ ผมก็ไม่กินข้าว
นี่มันต่อต้านเกินไปแล้วนะ
ปีศาจตัวใหญ่เอาไปหนึ่งท่า
ยังยืนนิ่งอยู่ทำไมจับเขากลับมาให้ฉัน
ครับ
ปล่อยผมนะ ปีศาจตัวใหญ่ใช้คนมารังแกคนน้อยชั่วช้ามากแน่จริงพวกเรามาสู้กันตัวต่อตัวสิ
ฉินซีเจ๋อเล่นพอหรือยัง
ใครฉินซีเจ๋อผมชี้เป่าเป่า
ได้ถ้านายน้อยชอบต่อไปพวกเราจะเรียกนายน้อยว่าชีเป่าเปา
พวกคุณจำคนผิดหรือเปล่า ผมไม่ใช่ฉินซีเจ๋ออะไรนั่นจริงๆผมคือชีเป่าเป่าชื่อภาษาอังกฤษคือนี่สันอยู่กับคุณแม่คนสวยมาตลอดใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเพิ่งนั่งเครื่องบินกลับมาเนี่ย
ไปก็ได้ พาเขาลงไป
ปล่อยผมนะปล่อยผมลงนะ
พวกเราเชิญคุณหนูหัวมาดีไหมครับ คุณชายเขา เหมือนจากการบ่งบอกถึงโรคทางจิต
การฝังเข็มของฮั่วอินถึงแม้จะใช้ได้แต่ฉันรู้สึกว่ามีปัญหา หลายปีมานี้เหมือนฉันจะลืมอะไรไปหลายอย่างแม้กระทั่งความทรงจำบางอย่างก็ดูสับสนไปหมดลูกชายของฉันจะต้องไปเจอเรื่องอะไรแบบนี้เด็ดขาดไม่ต้องหรอก แจ้งลงไปให้วางแผนล่วงหน้าในการตามหาโจเซลินให้เร็วที่สุด